สวัสดีครับผมบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวนะครับผม ว่าหานะครับผมเฮาไปย่างเลาะตลาดบายพาสนะครับผม ของดีของแซ่บเมืองสกลนะครับผมต้องมาที่ตลาดบายพาสนะครับผมสกลนครเนาะ เฮาก็ได้อันนี้มาได้พี่น้องนี่ ที่ในคลิปนะครับผม หอยครับผมนี่หอยนานะครับผม นั่นได้พี่น้อง โอ้หอมนะบ่ แต่ว่าเฮาก็กินมาตามรสนะผม
นั่น
กินมาต้องบักหลายเลยพี่น้อง <laughs> แซ่บหลาย อดใจบ่ไหวครับผมฮอตบ่อยากหยุดปากเลยพี่น้องเด้อนี่ มีการน้ำจิ้มแซ่บๆเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมากินหอยลวกจิ้มบ่
อืม
มากินหอยลวกจิ้มนะพี่น้องเด้อนี่
หอยนาลวกจิ้ม
หอยนาลวกจิ้มนะพี่น้องนี่ เบิ่งเมนูพี่น้องโอ้นี่ สุดยอดเลย มาพี่น้องมา มาแทนมาเอาจัดการลุยลุย อุ้ยไม่บ่ ตัดนะ
นั่นนะกินหมด นี่ไหม
เอานี่
อืม
นี่นะผม หอยเน่าหอยโค้งนาหอยนาเนาะมันเป็นแบบนี้
หอยนา
เห็นบ่
ลูกลูกมันจะเป็นไง
ลูกมันสิบ่ใหญ่เด้อพี่น้องนะมันคือหอยโข่งเด้อพี่น้อง
เปลือกมันจะหนา
เปลือกมันสิหนาๆกินเนี่ยแซ่บเด้อพี่น้องเด้อหอยนาพี่น้องเด้อ
คือหอยปังน้อยเนาะ
แม่นคือหอยปังแต่ว่า ความแซ่บมันนี่แซ่บเด้ ผมกับเพิ่งเคยกินเทื่อแรกคือกันนะพี่น้องเด้อนี่ เทื่อแรกก็ไปหาเห็ดพี่น้องหาทางไหนก็บ่พ้อไปพ้ออยู่บ่อนเดียวพี่น้องเห็ดตลาดบายพาส <laughs> นี่พี่น้อง จิ้มแจ่วพี่น้องแซ่บๆเด้อ กินมาตามรสพี่น้องโอ้เกือบหมดเบรกนำกับมิทัน ยอด รอดไหม แซ่บเป็นเลย มันกินแล้วมันหยุดปากไม่ได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปให้แม่ชิมมันก่อนนะครับ แซ่บเลย
คือ หอยขี้หมาเนาะ ขี้หมาบ้านเฮา
มันเป็นแบบกึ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 บอะ
นี่แต่หอยขี้หมาบอกว่า
เนี่ยหอยเป็นนั่นนี่
หอยขี้หมา
โอ้ยนี่หอยขี้ม้าเนี่ย
คนโตคนออกนะ
กินได้บ่อยนะ
โอ้ยแซ่บหอยขี้หมาหอยนา
โอ้นี่หอยนาอยู่พี่ ว่าหันมีแม่นว่าหันนี่ ว่าหันนี่หอยขี้ม้าบ่ โอ้อันนี้บ่สุกบ่ พี่ของแท้นี่พี่ โอ้ย เหนียวเอาไหมเอาไหม
เจียวส้มเฮาซื่อ
นี่
เจียวส้มเฮา
หอยนาของแท้นี่นะ
แซ่บ
หอยนานี่แซ่บเด้ แม่นหรอวะ
คือผมเนาะ
มาพี่น้องนี่ นี่ เรียกว่าหอยนานะผมหอยนา หากินยากที่พี่น้องเด้อ ผมไปซื้ออยู่ตลาดบายพาสได้ยังได้กินครับ หามาหลายตลาดนี่บ่ได้กินเลยพี่น้องหอยอันนี้ ไข่หอยกับเบอร์หอยเชอรี่เฮาก็ได้ เลยหาหอยอย่างอื่นมาลองเบิ่งนะพี่น้องนี่ แซ่บหอยนะ เปลือกมันสิน้อยๆ
ที่ผม
เห็นปะ เป็นหอยนาแซ่บไปหลีหอยลวกจิ้มแต่น้อยใหญ่ก็มีอยู่พี่น้องเลย มันแซ่บไปหลี แต่ก็กินมากับรถ กินมาเทิงรถก็หลายแล้วพี่น้องเอ้ย เอาหอยกินมาเลย เราจะลองกินลองเบิ่งจังหน่อยเด้อ ขอจัก 2-3 นาที มันกินแล้วมันห้องแบบบ่อยาก หยุดกินเลยนะ เราเคี้ยวจังหน่อยก็ได้ท่าน เวลาไปเลาะตลาดมาเนาะตลาดบายพาสเฮาก็ อยากกินตลอดเลยเด้ เวลากินแล้วมันแบบ บ่อยากหยุดกินนะมันเยอะเยอะตลอดเลยนะพี่น้อง เบิ่งเนื้อมันไหม มัน น้ำจิ้มกระแซ่บพี่น้องนี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด แบบว่าเฮากันใหญ่ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นนะผมเนาะเดี๋ยวมา ลองกินลองเบิ้งครับผม เธอเอานี่ลูกใหญ่เธอ อ่ะ ลองสุดยอดเลย
มันคือหอยโข่งกับขี้ผมเนาะ
ว่าแต่เนื้อมันแซ่บมันคล้ายๆหอยปัง หอยปังก็ไม่ได้กินมาโอ้เป็น10 กว่าปีเลยแต่ว่าหอยนี้เพิ่งกินครั้งแรกนะพี่น้อง แต่ว่าหอยนี้เพิ่งกินครั้งแรกเด้หอยนี่ เอาไปหอยอย่างหอยนาเนาะ แล้วผมตกใจโอ้หอยโข่งบ่วะคือหน่วยใหญ่แต่วะมันมีแม่นเลย
น้อย
เอา
มันจะกินไหม
ขี้มันขมๆจังน้อยกินได้หมดเลยพี่น้อง
ข้างหลัง
เห็นไหม ลูกสมุน ลูกสมุนข้างหลัง <laughs> ตกดินก็คือบ่เร็ว เนี่ย
มันลายมี
เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยจะเข้ามาทำไมอ่ะ
พากินไล่ให้ยืดยืด
<laughs> นี่ไหม เบิ่งหน่อยพี่น้อง
ลูกกินได้เถอะมันละ
เบิ่งลายมันได้นี่ลายหอยนามันเป็นแนวนี้ได้นี่ ปลามันเห็นน้อยๆได้นี่เนาะปลามันนะกินแซ่บๆผมเพิ่งเคยกินที่กันหอยนาเป็นแนวนี้เนาะโอ้ แซ่บอีเนาะกินอยู่เทิงรถนี่บ่เยอะหยุดปากเลยล่ะไปกินเยอะกินตลอดเลย เนื้อมันอร่อยดี ขอสักลูกสองลูกพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอปิดคลิป ไว้เท่านี้นะพี่น้อง คลิปมันยาวไป
เออ บัตรมาแจกเงิน บัตรแจกเงิน
กินแล้วมันไม่อยากหยุดปากอีกมันแบบแซ่บเลย
พูด
เนี่ยเห็นว่าในหอยมันเป็นแบบนี้ไหม ปากมันสีเล็กๆนี่นะนี่ปากมันสีเล็กๆเลยนะพี่น้องเห็นไหม ปากมันเล็กๆตามันสีกลมๆนี่เนาะนี่ สั้นๆคือหอยโข่งนะคือหอยโข่งนี่แหละหอยโข่งนา หากินยากหอยแบบนี้ ต้องเลี้ยงเท่านั้นถึงจะได้กินนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปแบบนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม มารีวิวหอยโข่งนาเนาะเพิ่งเคยกินเป็นเทื่อแรก นะครับผม
นะ มัก
ครับ
พี่โออบไก่บอก
โอเคนะครับผมคลิปสั้นนะครับผมจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม หอยโข่งนาเนาะพี่น้อง แซ่บๆถ้ามาคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวนะครับผมจะมีกิจกรรมดีๆจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ